ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกๆคนเนาะครับเนาะ ตามกันต่อครับกับหวยลาวพัฒนา ประจำงวดวันที่ 22 มกราคม พ.ศ. 2568 ครับ สำหรับหวยลาวพัฒนางวดที่แล้วก็หลุดเนาะครับเนาะ หลุด วันนี้ก็มาตามกันต่อเนาะครับ ว่าสิเข้าหรือสิหลุดเนาะครับเนาะ ตามกันต่อครับ ถ้างวดนี้บ่เข้าเนาะครับเนาะ ก็สิหยุดปรับปรุงสูตรจักงวดสองงวดก่อนเนาะครับเนาะ ลองเพื่อมันดีขึ้นเนาะครับ ครับ ก็มาเบิ่งกันเลยครับ สำหรับงวดประจำวันที่ 22 มกราคมเนาะครับเนาะ เด่น 3 ตัวมา 1 ตัว ลาว ลาวพัฒนา วันที่ 22 เดือนมกราคม 2568 ครับ ครับ เด่น 3 ตัว เด่น 3 ตัวมา 1 ถึง 2 ตัว เอ้ย เด่น 3 ตัวมา 1 ตัวเนาะครับเนาะ สูตรที่ 1 สูตรที่ 2 ก็สิหยุดไปก่อนเนาะครับเนาะ รอสูตรนี้ก่อนนะครับ สูตรนี้ก็เป็นสูตรเก่านะครับ แต่ว่าหยุดไป ส่วนมันหลุด ก็เลยสามารถลองมาลงสูตร ลองเอามาลง ลองเบิ่งเนาะครับ เพื่อกลับมาเข้าเนาะครับเนาะ เด่น 4 6 9 ครับ เด่น 4 6 9 เด่น 2 ตัวเด่น 4 กับ 6 ครับ 6 ก็ออกไปแล้วนะครับ 6 ก็ดี แต่ว่ามันก็เด่นกว่าเลข 9 จักหน่อยครับ นี่ 6 ก็เลยเอาก็เป็นเลขเด่นเนาะครับเนาะ เด่น 2 ตัวมา 1 ตัวครับ ตอนนี้จับคู่ก็สิมีอยู่หกคู่ครับ 20 41 61ครับ 68 62 92ครับ 68 62 92อ้าวปากกากะ หกคู่ครับ เอาแบบน้อยๆคู่ สำหรับสูตรเด่น มีอยู่3คู่ครับ ฟันธง3คู่ สูตรเน้นนะครับเนาะ พ่อแม่พี่น้องก็ลองเอาไปเสี่ยงโชคกันถ้าเอาไปเสี่ยงโชคนะครับเนาะเอาแค่3คู่นี้นะครับ ไปเสี่ยงโชค41 61 62เสี่ยงโชคแค่3คู่นี้ด้วยครับ เดี๋ยวสิลองเอาไปจับกับอาจารย์เงินผู้คนแม่นๆเนาะครับเนาะ4 4 6 9นี่ครับต้องมา1ตัวเนาะครับเนาะต้องติด ต้องมาให้เห็นเนาะครับ แต่ว่า อันที่ส้นกระแสก็เด่นเด็ก6เลยครับเด่นเด็ก6ครับ ว่าสูตรหนึ่งมัน5 6 7เนาะครับ5 6 7ก็มาส้นครับ4 6 9ครับส้นเลข6ครับ แคปหน้าจอครับครับสำหรับหวยลาวพัฒนาในวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้เนาะครับเนาะฝากกดไลค์กดแชร์ส่งสิน พารวยนำเด้อครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้องที่ทุกคนจงโชคดีเด้อครับ สวัสดีครับ